ณัฐพงษ์ บุญเกตผมกำลังศึกษาอยู่ที่วิทยาลัยประมงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ระดับชั้น ปช ปวช สอง ผมจะเอามาแนะนำวิทยาลัยประมงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ นี่นะครับเราก็มาถึงอนุสาวรีย์ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์กันแล้วนะครับ ซึ่งเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์อย่างหนึ่งในวิทยาลัยประมงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ได้สร้างขึ้นเมื่อเมื่อพศ สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เพื่อให้เด็กและบุคลากรอื่นๆได้กราบไหว้บูชากันนะครับ นี่นะครับเราก็มาถึงหน้าพระพุทธรูปของวิทยาลัยประมงชุมพรเขตอุดมศักดิ์แล้วนะครับ ครับพระพุทธรูปรูปนี้ได้อยู่คู่กับวิทยาลัยประมงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ ตั้งแต่แรกสร้างเลยนะครับ เพื่อเป็นที่กราบไหว้บูชาของนักเรียนนักศึกษา และบุคลากรอื่นๆนะครับ นี่นะครับเราก็มาถึงต้นไม้ประจำวิทยาลัยประมงชุมพรเขตอุดมศักดิ์แล้วนะครับ ชื่อต้นว่าพุทธาอากรนะครับ โดยสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาได้ทรงปลูกขึ้นเมื่อวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ ครับผมขอจบการนำเสนอวิทยาลัยประมงชุมพรเขตอุดมศักดิ์เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ